สวัสดีค่ะ ออมมี่มาแล้วค่ะ วันนี้ใครอยากทำอวตารสติกเกอร์ของตัวเราเองบ้างคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสติกเกอร์อวตารรูปเหมือนของเรานะคะ ง่ายๆ โดยจะใช้แอป Meitu ค่ะ ทุกคนเห็นแอป Meitu นะคะ เราดาวน์โหลดได้เลยจาก Play Store นะคะ เราก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกดไปที่แอป Meitu เลยค่ะ อันนี้โฆษณาขึ้นมาเราก็กด Skip ได้นะคะ เสร็จแล้วเห็นตรงนี้ไหมคะ หลังใต้ล่างกรอบสี่เหลี่ยม Beauty จะเห็นว่ามีคำว่า Tool นะคะ หรือเครื่องมือนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ พอกดที่เครื่องมือแล้ว เราจะมาเห็นคำว่า The Animate Avatar เราจะกดเข้าไปตรงนี้นะคะ เสร็จเราก็จะเริ่มได้เลยค่ะ เขาเราสามารถที่จะถ่ายรูปตัวเราเองก็ได้โดยเลือกเปิดกล้อง หรือว่าจะเปิดจากรูปที่มีจากอัลบั้มก็ได้นะคะ วันนี้ออมมี่จะเปิดรูปจากอัลบั้มขึ้นมานะคะ ก็จะเลือกนะคะ สมมุติว่าออมมี่เลือกรูปนี้นะคะ ก็จะรอให้แอปเนี่ยประมวลผลแป๊บหนึ่ง พอเขาประมวลผลเสร็จนะคะ ก็จะได้รูปออกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเห็นไหมคะข้างล่างเนี้ยค่ะ เอ ไอ ประมวลผลจากรูปมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะกดลองในแต่ละอันได้ เห็นไหมคะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบต่างๆ ว่าเราจะชอบเสื้อผ้าหน้าผมประมาณไหนนะคะ สมมุติว่าออมมี่ไม่เปลี่ยน ออมมี่เอาแบบนี้เลย เอา เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ พออันที่สองก็จะมาเปลี่ยนทรงผมได้ค่ะ จะเป็นผูกเปียกคู่ จะเป็นผมด้านเดียวประมาณนี้นะคะ เราก็เลื่อนไป อันที่สามก็จะเป็นตัวเสื้อผ้าค่ะ ว่าเสื้อผ้าเราอยากใส่ประมาณไหน จะเป็นชุดทำครัวชุดไปเที่ยว หรือว่าชุดลำลองนะคะ อันที่สามจะเป็นทรงผมที่มี accessory ใส่ค่ะ อย่างเช่น ใส่หมวก ลองดาวน์โหลดดูนะคะ ใช้ประมวลผลนาน กำลังประมวลผลอยู่ไหมนะคะ เห็นไหมคะ ใส่หมวก ใส่หูกระต่าย นะคะ เป็นต้น ถ้าเราไม่เอาเราก็กดอันแรกค่ะ จะเป็น เอ ไอ ธรรมดานะคะ หรือจะเปลี่ยน background ข้างหลัง คืออันสุดท้ายนะคะ ที่เป็น background ข้างหลัง ออมมี่เนี่ย กะว่าอันเนี้ยจะไม่เอา background ข้างหลังค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอยากที่จะเอาไปตัดต่อภาพ เพื่อที่จะเอาไปใช้กับอันอื่นได้นะคะ อ่ะ พอเสร็จแล้ว สมมุตินี่เราเสร็จแล้วนะคะ ก็กด Save ได้เลยค่ะ เราสามารถจะยังไม่ Register นะคะ Image Save ละ คราวนี้เราก็สามารถเอารูปนี้ไปใช้เป็นสติกเกอร์ส่วนตัวของเราได้เลยนะคะ เราจะสามารถทำหลายๆแบบก็ได้นะคะ อย่างเช่น เมื่อกี้นี้เป็นท่าตรงใช่ไหมคะ สมมุติเอาท่ายืนด้านข้าง เห็นไหมคะ เราก็จะได้อีก action หนึ่งมา ลอง save กลับไปใช้ดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะสนุกกันมีประโยชน์กันนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดติดตาม และเราจะพบกันในคลิปหน้า คลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ